เหรียญแลกบ้านยังมีอยู่จริง รับซื้อเหรียญต่างประเทศแบบนี้อันละ5 ล้านบาทใครมีเอามาแลกบ้านที่ผมได้เลยนะครับ
สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญต่างประเทศครับนี่คือเหรียญต่างประเทศที่วันนี้ผมนำมาให้เพื่อนๆดูครับว่าเหรียญต่างประเทศมันมีค่าบางเหรียญขายได้ถึงเหรียญละ5 ล้านบาทครับวันนี้ผมได้นำเหรียญจีนที่ผมประกาศตามหาใครมีแบบนี้เอามาขายผมเหรียญละ5 ล้านบาทครับเดี๋ยวรอเพื่อนๆก่อนครับแชร์ไปก่อนแชร์ไปก่อนจ้าใครแชร์ขอให้รวยครับใครแชร์ขอให้รวยครับสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านครับสวัสดีพี่มิตรครับ FC จากไต้หวันนะฮะสวัสดีพี่ธินกรครับสวัสดีพี่สุวิทย์ครับสวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับวันนี้นะฮะผมมาตามหาเหรียญครับผมมาตามหาเหรียญต่างประเทศที่มันมีราคาเหรียญหนึ่ง5 ล้านบาทใครมีเหรียญต่างประเทศต้องเอามาขายผมเหรียญต่างประเทศเหรียญนี้สามารถแลกบ้านเดี่ยวฟังให้ดีครับสามารถแลกบ้านเดี่ยวได้หนึ่งหลังเลยนะมูลค่า5 ล้านบาทใครเจอแบบนี้เอามาขายผมครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับพี่ๆจ๋าอย่าลืมนะครับไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขาย add ไลน์ ID ได้ตามหน้าจอแล้วลองส่งรูปของเพื่อนเนี่ยมาประเมินราคาของของท่านมีราคาผมจะรีบตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดของเพื่อนๆยังไม่มีราคากราบขออภัยมาณที่นี่นะครับขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวนะไลน์มันเยอะมากมันตอบไม่ทันจริงครับมาเพื่อนๆพี่ๆจ๋าอย่าลืมนะครับบ้านใดมีเครื่องกระเบื้องเครื่องเงินนะครับผมยินดีรับซื้อนะดูนะครับเครื่องกระเบื้องเครื่องเบญจรงค์แบบนี้กาน้ำชาแบบนี้นะครับไซส์เล็กไซส์ใหญ่ แบบนี้นะฮะผมยินดีรับซื้อหมดเลยแบบนี้ใบ10,000 1 20,000 30,000แล้วแต่สภาพแล้วแต่ลายแล้วแต่แบบนะครับเครื่องลายคามครับ blue and white ครับแบบนี้นะครับก็รับครับเป็นบาทก็ดีเป็นชามฝาก็ดีเป็นภาชนะอื่นๆก็ดีแบบนี้มารับเงินหมื่นเงินแสนเลยนะเครื่องเงินครับผมยินดีรับซื้อย้ำเกือบทุกคลิปครับว่ายินดีรับซื้อเครื่องเงินให้ราคาดีมากกว่าร้านทอง และโรงรับจำนำแน่นอนครับให้ราคาดีมากกว่าร้านทองและโรงรับจำนำแน่นอนท่านนำไปขายท่านจะได้แค่ราคาทองนะแต่ราคาเงินนะนี่แต่ผมยินดีรับซื้อนะครับใครมีแบบนี้เอามาขายผมใครมีแบบนี้เอามาขายผมครับนี่คือเครื่องเงินนะครับแบบนี้ผมรับซื้อราคาชนฝาเลยแบบนี้รับซื้อราคาชนฝาเลยครับมาครับแบบนี้ราคาตั้งแต่หลักหมื่นหลักแสนหลักล้านนะครับใครมีของพวกนี้เอามาขายผมครับพระเครื่องพระบูชาผมก็รับนะนี่พระบูชาแบบนี้ครับไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กไซส์ใหญ่ครับใครมีแล้วอยากจะแบ่งให้ผมเช่าบูชาเดินทางมาหาผมได้ถึงที่ร้านครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขา สี่ย่านครับ พี่สถาพรบอกว่าวิจารณ์ตื่นสายใช่ครับวันนี้ตื่นสายครับ วันนี้ตื่นสายมากเมื่อคืนกว่าจะนอนต้องมีตี 3เมื่อคืนกว่าจะนอนต้องมีตี 3ครับมาเรามาดูนี่ดีกว่านี่คือเหรียญ1บาทตราครุฑครับ นี่คือเหรียญ1บาทตราครุฑครับปีพ.ศ. 2517เป็นเหรียญ1บาทที่ผลิตขึ้นเยอะมากๆครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับเดี๋ยวขอทักทายก่อนนะฮะสวัสดีพี่อัตพลครับสวัสดีพี่ดาวรุ่งครับสวัสดีพี่อนันต์ฮะสวัสดีพี่เฉลียวครับสวัสดีพี่มินครับสวัสดีพี่เลิศรักครับสวัสดีพี่ลุงรัศมีครับสวัสดีพี่วิมลฮะสวัสดีพี่เฉลยครับสวัสดีพี่ ธินกรสวัสดีพี่ทศพรสวัสดี FC ทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วขอคนละไลค์คนละแชร์วันนี้มีเหรียญที่ผมรับซื้ออันละ5ล้านมาให้ดูมีเหรียญที่ผมรับซื้ออันละ5ล้านบาทมาให้ดูครับใครมีแบบที่ผมกำลังตามหาเอามาแลกบ้านกับผมได้เลยเอามาแลกบ้านเดี่ยวกับผมครับวันนี้มาประกาศตามหาเหรียญแลกบ้านเดี่ยวครับ เหรียญแลกบ้านเดี่ยวครับอันละ5ล้านบาทครับมาครับมาครับนี่คือเหรียญ1บาทตราครุฑปีพ.ศ. 2517เป็นเหรียญที่ผลิตขึ้นมาเยอะมากๆครับเป็นเหรียญที่ผลิตขึ้นมาเยอะมากๆแต่บางเหรียญขายได้อันละหมื่นแต่บางเหรียญขายได้อันละหมื่นครับนี่คือเหรียญ1บาทตราครุฑแบบนี้ครับที่มีด้านเดียวดูนะฮะใครที่มีเหรียญ1บาทตราครุฑแล้วมีแบบด้านเดียวแบบนี้ผมรับซื้อครับ ผมยินดีรับซื้อครับในราคา1เหรียญ 10,000 บาทนะครับใครอยากรู้ว่าดูยังไงไปดูเอาครับไปดูในคลิปย้อนหลังเอาครับมาครับมาครับ capture ครับ capture ครับอันละหมื่น ครุฑอันละหมื่นครับอันต่อไปครับเดี๋ยวมีอะไรให้เพื่อนๆดูครับไล่เรียงกันไปเรื่อยๆเลยนะไล่เรียงกันไปเรื่อยๆครับมีเหรียญกาญจนามาอีกแล้วมีเหรียญกาญจนามาอีกแล้วครับ เหรียญบาทครุฑแบบนี้อันละหมื่น capture ไปครับอันต่อไปครับนี่คือเหรียญ50สตางค์กาญจนาครับนี่คือเหรียญ50สตางค์พระราชพิธีกาญจนาภิเษกครับใครมีเหรียญ50สตางค์รุ่นนี้กด9กดหัวใจมาครับ กด9กดหัวใจมาครับใครเคยมีเคยใช้แต่ไม่เคยสังเกตกด9กดหัวใจรัวๆมาครับ แบบนี้อันละ 2,000 เอ้ยแบบนี้อันละ 1,000 ครับใครมีแบบนี้เอามาขายผมแต่ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นคือ ดูนะครับต้องเป็นแบบพระเศียรกลับเท่านั้นนะครับอันนี้เป็นแบบพระเศียรขวางใครมีแบบพระเศียรกลับพระเศียรกลับสภาพสวยผมรับซื้อ 1,000 พระเศียรขวางรับซื้อ500ครับฟังให้ดีครับหยิบขึ้นมาแบบนี้แล้วหมุนนะหยิบขึ้นมาแบบนี้แล้วหมุนครับถ้าเป็นพระเศียรขวางแบบนี้สวยๆปิ๊งๆเลย500สวยๆปิ๊งๆเลย500ถ้าเป็นพระเศียรกลับครับสวยๆปิ๊งๆเลย 1,000 มาแลกเงินสดไปได้เอามาแลกเงินสดที่ผมไปได้ครับแบบนี้รับซื้อครับอันดับต่อไปครับไปเร็วนะครับบอกเพื่อนๆพี่ๆแล้วนะครับไปเร็วนะครับนี่คือเหรียญ10 บาทครับ นี่คือเหรียญ10 บาทครับนี่คือเหรียญ10 บาทที่ออกใช้ในสมัยรัชกาลที่9แต่หลายๆท่านณที่นี้ไม่เคยสังเกตครับว่าเฮ้ยมันมีไอเหรียญแบบนี้อยู่ด้วยมันมีไอเหรียญแบบนี้ออกมาใช้ด้วยครับนี่คือเหรียญ10 บาทรัชกาลที่9ปีพ.ศ. 2531ครับก่อนใช้พี่น้องจ๋าดูให้ดี ก่อนใช้พี่น้องจ๋าดูให้ดีนี่คือเหรียญ10 บาทที่มีราคาอันละ700ราคาพุ่ง70 เท่าครับราคาพุ่ง70 เท่านี่คือเหรียญ10 บาทปี2531ไม่ต้องดูอะไรเลยดูที่ปี31อย่างเดียวดูแค่เป็นปีพศนี้เท่านั้นคือปี2531แบบนี้ก็รับเงินแล้วครับก็รับเงินแล้วครับ10 บาทแรก700 บาทครับ capture ครับ capture ครับพี่ๆท่านใดที่รู้แล้วครับเหรียญ10 บาทต้องเป็นปี31รบกวนพิมพ์เลข31แล้วกดไลค์รัวๆมาครับ พิมพ์เลข31แล้วกดไลค์รัวๆมาครับเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะให้ดูเหรียญ10 บาทอันละหมื่นต่อไปเดี๋ยวจะให้ดูเหรียญ10 บาทรับซื้ออันละหมื่นครับใครมีแบบนี้เอามาใครมีแบบนี้เอามาครับ10 บาทแลก700ครับ10 บาทแลก700ครับไปครับไปครับมีคนพิมพ์มาแล้วครับมาครับอันดับต่อไปครับนี่คือเหรียญ10 บาทรัชกาลที่9รับซื้ออันละ 10,000 บาทครับนี่คือเหรียญ10 บาทที่ผมประกาศรับซื้ออันละ 10,000 ครับเหรียญ10 บาทเพื่อนๆพี่ๆดูจะเขียนตรงนี้ว่างานปีต้นไม้แห่งชาติประเทศไทยปีพศ 2531 เหรียญปี31แบบนี้ วาระแบบนี้ผมรับซื้อครับอันละ 10,000 ดูนะครับด้านหน้าและด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับนี่คือด้านหน้าครับนี่คือด้านหน้าครับมาดูด้านหลังครับแบบนี้10 บาทแลก 10,000 มีจริงครับและซื้อได้หลายอันแล้วด้วยและซื้อได้หลายอันแล้วด้วยในเดือนนี้ครับซื้อได้หลายอันแล้วด้วย10 บาทแบบนี้แลก 10,000 ครับดูให้ดีนะครับ ต้องเป็นเหรียญแบบขัดเงานะครับและจะเขียนว่างานปีต้นไม้แห่งชาติประเทศไทยปี 2531 ใครมีเหรียญ10 บาทขัดเงาแบบต่างๆแบบต่างๆไม่ต้องเป็นแบบนี้ครับแบบต่างๆผมยินดีรับซื้อครับผมยินดีรับซื้อแบบนี้เหรียญละหมื่นครับ แบบนี้เหรียญละหมื่นครับ capture ครับ capture เก็บไว้ดูครับ10 บาทแลก10,000มันมีอยู่จริงครับ ไม่ใช่ว่าพอใครบอกว่าเฮ้ยเหรียญ10 บาทอันละหมื่นมันไม่จริงหรอกมันต้องอย่างงู้นอย่างนี้ เอาเป็นว่าใครมีเอามาขายผม เอาเป็นว่าใครมีแบบนี้เอามาขายผม เอามาแลกเงินผมครับ แบบนี้ไม่ขัด แบบนี้ไม่ขัดเงาครับอันละพันแบบนี้10 บาทอันละพันไม่ขัดเงา ขัดเงาแบบนี้ครับอันละหมื่นครับ ราคาพุ่ง1,000เท่า ราคาพุ่ง1,000เท่าครับ10 บาทแลก10,000 บาท ไปครับไปครับ อันดับต่อไปครับ อันดับต่อไปครับ นี่คือเหรียญ10 บาทครับ นี่คือเหรียญ10 บาทพระราชพิธีกาญจนาภิเษกเป็นเหรียญที่ผมบอกเพื่อนๆพี่ๆว่า ใครมีแบบนี้เอามาขายผมอันละ2,000ดูดีๆ ดูดีๆครับ ใครมีแบบนี้สภาพสวย ผมรับซื้อเหรียญละ2,000ดูดีๆนะครับ หยิบขึ้นมาแล้วหมุนแบบนี้ครับ หยิบขึ้นมาแล้วหมุนแบบนี้ครับ ทุกท่านเห็นอะไรไหมครับ ทุกท่านเห็นอะไรไหมครับ ดูนะ นี่คือเหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกแบบพระเศียรกลับ ใครมีเหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกแบบนี้แล้วเป็นแบบพระเศียรกลับครับ ผมรับซื้อ1เหรียญ2,000 บาท1เหรียญรับซื้อ 2,000 บาท ต้องเป็นสภาพสวย ถ้าเป็นสภาพผ่านการใช้งานมาอันหนึ่งประมาณ 500-600 บาทนะครับ ถ้าเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้ 10 บาทแลก 2,000 10 บาทแลก 2,000 บาท ใครมีแบบนี้เอามาขายผม ใครมีแบบนี้เอามาขายผมครับ capture ครับ พี่ๆท่านใดที่รู้แล้วครับ เหรียญ10 บาทกาญจนาขายได้ต้องเป็นแบบพระเศียรกลับ รบกวนพิมพ์คำว่ากลับแล้วกดหัวใจรัวๆมาครับ พิมพ์คำว่ากลับเพื่อยืนยันให้หน่อยครับ อันดับต่อไปครับ ไปเร็วครับ บอกแล้วว่าไปเร็วครับ มีพระเครื่องครับ นี่ครับ ผมมีพระเครื่องก็ได้เช่าพระเครื่องมานี่ให้เพื่อนๆดู ให้เช่าพระเครื่องมาหลากหลายเลย ใครมีพระเครื่องนะครับ แบบนี้อยู่ที่บ้าน บอกเพื่อนๆนะ ตรงนี้เลย ผมยินดีรับเช่าครับ เกือบทุกหลวงพ่อ เกือบทุกหลวงพ่อครับ นี่เหรียญหลวงพ่อแดงย่อยๆแบบนี้ครับ นี่แบบนี้ผมก็รับเช่านะ นี่ฮะหลวงพ่อแดงย่อยๆครับเหรียญย่อยๆแบบนี้ครับ นี่หลวงพ่อสมชายครับ แบบนี้พระเก่าพระใหม่พระกล่อง บอกเพื่อนๆพี่ๆตรงนี้เลยพระเก่าพระใหม่พระกล่องครับ ผมยินดีรับซื้อ ผมยินดีรับซื้อยินดีรับเช่าให้ราคายุติธรรมแน่นอนครับ มาใครมีพระพวกนี้นะ บอกเลยนะครับ นึกถ้าอยากจะใช้เงินนะ นึกถึงผมนะครับแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณมีแบงค์เก่าเหรียญเก่านะครับ เครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับ พระเครื่องพระบูชา ใครมีแล้วอยากจะขายเนี่ย add ไลน์มาได้ add ไลน์ ID ได้ตามหน้าจอเลยเพื่อนๆแล้วส่งรูปมาประเมินราคานี่แบบนี้รับเช่าหมดเลยศึกแบบนี้ก็ยังรับเช่านะครับ ใครมีพระเครื่องนะ ช่วงนี้โควิดจำเป็นต้องใช้เงินนะครับ มีพระเครื่องพระเครื่องช่วยท่านได้ ผมบอกเพื่อนๆเลยนะครับ พระเครื่องช่วยท่านได้ครับ แบบนี้นะฮะบางองค์รับเงินพัน บางองค์รับเงินหมื่น บางองค์รับเงินแสนนะครับ บางองค์ก็รับเงินล้านนะครับสำหรับพระเครื่องนะฮะใครมีพระเครื่องเอามาแบ่งให้ผมเช่าบูชาได้นี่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 เดี๋ยวผมให้ดูนี่องค์หนึ่งเดี๋ยวผมให้ดูนี่องค์หนึ่งนี่ อันนี้นี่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 อันนี้ครับ นี่คือเหรียญหลวงปู่ทวดครับ บ้านใดครับมีเหรียญหลวงปู่ทวดแบบนี้ เม็ดแตงแบบนี้ครับนี่เพื่อนๆพี่ๆดูใครมีแบบนี้ผมรับเช่าใครมีแบบนี้เอามาเลยครับผมรับเช่าครับมารับเงินสดเลยนะบางบ้านนำพระเครื่องมารับเงินเป็นล้านนะครับรับเงินเป็นล้านกลับบ้านนะครับใครมีพระเครื่องก็ลองเอามาหาผมได้ถึงที่ร้านครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านมาจ้ะมาจ้ะเรามาดูเหรียญต่างประเทศกันดีกว่าครับนี่คือเหรียญจีนครับเหรียญต่างประเทศที่ผมบอกเพื่อนๆว่าใครมีแบบนี้ผมรับซื้อวันนี้ ผมมีเหรียญต่างประเทศที่รับซื้ออันละ5 ล้านครับใครอยากดูเหรียญต่างประเทศอันละ5 ล้านกด9กดหัวใจรัวๆมาครับกด9กดหัวใจรัวๆมาครับมาเรามาเริ่มตั้งแต่อันธรรมดาก่อนเลยดีกว่าเรามาเริ่มตั้งแต่อันธรรมดาก่อนเลยดีกว่าครับอันนี้เป็นอันแรกครับ บอกเพื่อนๆพี่ๆอยู่ทุกวันนี่คือเหรียญจีนที่อยู่ยุคนายพลหยวนซื่อไข่แคปไว้ดูนะครับบอกเพื่อนๆนะแคปไว้ดูนะครับนี่คือเหรียญจีนที่อยู่ยุคนายพลหยวนซื่อไข่ครับเป็นเหรียญจีนที่ผมประกาศรับซื้อว่าใครมีแบบนี้เอามาขายผมใครมีแบบนี้เอามาขายผมผมรับซื้อครับเหรียญหนึ่งขั้นต่ำ 2,500 ถึงเหรียญละ 300,000 บาทฟังไม่ผิดแน่นอนครับ 2,500 ถึงเหรียญละ 300,000 บาทเนื่องจากเหรียญรุ่นนี้หรือเหรียญพวกนี้สร้างขึ้นเป็นจำนวน 700-800 บล็อกครับบางบล็อกหายากบอกเพื่อนๆเลยนะบางบล็อกหายากเอาอย่างนี้ดีกว่าใครมีเหรียญพวกนี้แล้วสภาพดีผมรับซื้อครับเอามาขายผมนี่คือเหรียญจีนครับ capture ครับ capture ครับ capture แล้วกด1มาครับคราวนี้จะให้ capture แล้วไล่ตามรูปนะครับนี่คือเหรียญจีนครับ capture แล้วกด1ครับ capture แล้วกด1มาครับแบบนี้ 2,000 ถึง 300,000 ครับแบบนี้ 2,000 ถึง 300,000 บาทครับอันต่อไปครับอันต่อไปครับนี่คือเหรียญที่อยู่ในยุคล่าอาณานิคมของอังกฤษครับนี่คือเหรียญที่อยู่เขียนว่า $1 ครับหน้าเหรียญจะเขียนว่า $1 ใครมีแบบนี้นะสตาร์ทที่ 2,500 ถึงอันละ 300,000 เหมือนกันสตาร์ทที่เหรียญละ 2,500 ถึงเหรียญละ 300,000 บาทเหมือนกันครับบางบ้านมีเป็นจำนวนเยอะๆบางบ้านมีจำนวนเยอะๆครับใครมีเหรียญพวกนี้ติดต่อมาใครมีเหรียญพวกนี้ติดต่อมาครับ capture ครับแล้วกดหมายเลข2มาครับ capture แล้วกดหมายเลข2มาครับนี่คือเหรียญที่ขายได้ครับเหรียญต่างประเทศที่ขายได้ capture แล้วกดหมายเลข2มาครับมาครับอันดับต่อไปครับอันดับต่อไปลำดับที่3ครับนี่คือเหรียญต่างประเทศครับนี่คือเหรียญต่างประเทศ $1 ครับสังเกตง่ายๆด้านหน้าจะเป็นรูปมังกรด้านหน้าจะเป็นรูปมังกรแบบนี้ครับด้านหลังก็จะเป็นภาษาจีนแบบนี้ใครมีเหรียญมังกรเป็นภาษาจีนแบบนี้สภาพสวยๆผมรับซื้ออันละ 10,000 ครับผมรับซื้อเหรียญละ 10,000 ครับ capture ครับ capture แล้วกด3มาครับ capture แล้วกด3มาครับนี่คือเหรียญลำดับที่3ครับ รับซื้ออันละหมื่นนะจ๊ะรับซื้ออันละหมื่นนะจ๊ะใครมีแบบนี้เอามาใครมีแบบนี้สวยๆอันละหมื่นครับ capture แล้วกดเบอร์3มาครับ อันต่อไปครับอันต่อไปครับนี่คือเหรียญที่อยู่ในยุคเม็กซิกันครับเหรียญนกอินทรีคาบหญ้าครับเม็กซิกันครับใครมีแบบนี้เอามาขายผมค่อยๆดูครับค่อยๆดูใครมีเหรียญแบบนี้เอามาขายผมอันนี้เป็นเบอร์4อันนี้เป็นเบอร์4ที่เหรียญที่ขายได้ครับสภาพสวยผมรับซื้อเหรียญละ 3,000 ต้องสวยถ้าไม่สวยเหลือเหรียญละ1,000ครับ สวย 3,000 ไม่สวยเหลือ1,000เดียวครับมาครับนี่คือเหรียญเงินต่างประเทศเบอร์4ที่ผมนำมาให้ทุกท่านดูวันนี้ครับ capture ครับ capture แล้วกดเบอร์4มาครับ capture ครับนี่คือด้านหน้าครับ capture ครับแล้วกดเบอร์4มาครับนี่คือด้านหลังครับแบบนี้ขายได้แบบนี้ขายได้ capture ไว้ดูนะครับนี่ครับอันดับที่4อันดับที่5ครับอันดับที่5ครับนี่ครับอันนี้เป็นเหรียญจีนครับอันนี้เขาเรียกว่าเหรียญจีนเรือใบหัวเล็กไอ้เหรียญจีนเรือใบหัวโตครับด้านหลังจะเป็นรูปเรือใบแบบนี้ด้านหลังจะเป็นรูปเรือใบแบบนี้ใครที่มีเหรียญแบบนี้บอกเพื่อนๆพี่ๆเลยผมสตาร์ทที่เหรียญละ 2,000 ผมสตาร์ทที่เหรียญละ 2,000 ถึงเหรียญละ 30,000 ครับถึงเหรียญละ 30,000 บาทครับนี่คือเหรียญอันดับที่5ครับเหรียญจีนหัวโตหลังเรือใบครับ อันละ 2,000 ถึง 30,000 ครับ capture ครับ capture ครับ capture แล้วกด 5 มาครับ capture แล้วกด 5 มาครับนี่คือเหรียญจีนอันดับที่ 5 ที่เอามาให้ดูในวันนี้ครับว่าใครมีแบบนี้ผมรับซื้อครับ1เหรียญ 2,000 ถึงเหรียญละ 20,000 บาทครับลำดับต่อไปครับ <coughs> ลำดับต่อไปครับเป็นเหรียญที่6ครับเป็นเหรียญที่6ครับนี่คือเหรียญฮ่องกงครับนี่คือเหรียญฮ่องกงเอ็ดเวิร์ดครับนี่ครับให้ทุกท่านดูครับนี่ใครมีแบบนี้ใครมีแบบนี้ผมรับซื้อครับใครมีแบบนี้ผมรับซื้อเหรียญฮ่องกงแบบนี้ผมรับซื้อครับเหรียญหนึ่งสภาพสวยเหรียญละ 2,000 $1 ฮ่องกงแลก 2,000 ครับ สภาพไม่สวยแบบนี้อันหนึ่ง600-700สภาพไม่สวยแบบนี้อันหนึ่ง600-700ครับ capture ครับนี่คือเหรียญต่างประเทศลำดับที่6ครับ capture แล้วกดหมายเลข6มาครับ นี่คือด้านหน้าครับแบบนี้ขายได้เหรียญอันหนึ่ง 2,000 3,000 ครับนี่ฮะแบบนี้เอามาขายผมแบบนี้เอามาขายผมครับ capture แล้วพิมพ์เลข6มาครับ ลำดับที่7ครับลำดับที่7นี่คือเหรียญญี่ปุ่นครับนี่คือเหรียญเงินญี่ปุ่นครับตรงนี้จะเขียนว่า 1 เยนเพื่อนๆพี่ๆดูนะตรงนี้จะเขียนว่า 1 เยนใครที่มีเหรียญเงินญี่ปุ่นแบบนี้ที่เป็นรูปมังกรแบบนี้สตาร์ทที่เหรียญละฟังให้ดีครับ สตาร์ทที่เหรียญละ 1,500 ถึงเหรียญละ 10,000 บาทครับ 1,500 ถึง 10,000 บาทครับใครมีเหรียญญี่ปุ่นแบบนี้ ผมยินดีรับซื้อครับพิมพ์ครับ capture ครับ capture แล้วกดหมายเลข7มาครับ Capture แล้วกดหมายเลข7มาครับนี่คือเหรียญเงินต่างประเทศที่ผมรับซื้อครับอันดับต่อไปครับอันดับต่อไปครับอันดับที่8ครับนี่คือเหรียญเงินครับเหรียญเงินอินโดจีนครับหรือว่าเหรียญเงินอินโดไชน่าเป็นเหรียญเงินที่ผลิตขึ้นมาโคตรของโคตรเยอะใครมีเหรียญแบบนี้สภาพสวยผมรับซื้อนะครับเหรียญหนึ่ง 3,000 ใครมีเหรียญแบบนี้สภาพสวยผมรับซื้อเหรียญหนึ่ง 3,000 ครับแต่ถ้าไม่สวยเหลือเหรียญละ 1,000 ครับ สวย 3,000 ไม่สวย 1,000 ครับนี่คือเหรียญเงินอินโดจีนอันดับที่8ครับ capture ครับนี่คือด้านหน้าครับ capture ครับลำดับที่8ครับนี่ฮะใคร capture แล้วกด8มาใคร capture แล้วกด8มาครับมาครับเราเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเราจะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับ capture แล้วกด8มาครับ capture แล้วกด8มาครับมาครับใครที่มีเหรียญแบบนี้ผมรับซื้อครับ อันดับที่9ลำดับสุดท้ายของวันนี้ครับลำดับที่9อันดับสุดท้ายของวันนี้นี่คือเหรียญเงินอเมริกาครับนี่คือเหรียญเงิน trade dollar ของประเทศอเมริกาซึ่งผมหยิบมาเป็นอันดับที่9ของวันนี้ครับแล้วเราจะไปดูเหรียญต่างประเทศที่รับซื้ออันละ5ล้านบาทกันครับนี่คือเหรียญต่างประเทศลำดับที่9ครับเหรียญเงินอเมริกาครับ trade dollar แบบนี้สภาพสวยๆผมรับซื้อเหรียญละหมื่นไม่สวยเหรียญละ 2,000 ครับสวยๆเหรียญละหมื่นครับเพื่อนๆพี่ๆดูนะครับแบบนี้ใครเจอแบบนี้ห้ามพลาดใครเจอแบบนี้ห้ามพลาดครับไม่สวยแบบนี้ 2,000 ครับสวยๆเหรียญละหมื่นครับ capture ครับ capture แล้วกดเลข9มาครับนี่คือเหรียญต่างประเทศลำดับที่9ของวันนี้ครับ capture แล้วกด9มาจ้ะ capture แล้วกด9มาจ้ะนี่ครับมาครับไปครับมาครับมาเรามาดูนี่กันดีกว่านี่คือเหรียญจีนที่ผมตามหาครับใครมีเหรียญแบบนี้ เอามาแลกเงินสดได้5ล้านเอามาแลกบ้านเดี่ยวได้ครับใครมีเหรียญแบบนี้พร้อมกันหรือยังพร้อมกันหรือยังที่จะร่วมดูครับที่จะร่วมรับชมใครมีเหรียญพวกนี้เอามาขายผมเอามาขายผมผมรับซื้อครับตั้งหลักรับซื้อจ่ายเงินสดรับซื้อ5ล้านขาย6ล้านครับไม่มั่วครับไม่มั่วครับรับซื้อ5ล้านขาย6ล้านครับ พร้อมหรือยังพี่น้องใครพร้อมดูแล้วเรามาดูกันครับนี่คือเหรียญจีนครับนี่คือเหรียญจีนที่ผมบอกเพื่อนๆใครมีเหรียญจีนแบบนี้แล้วเป็นไซส์ใหญ่ครับแล้วเป็นไซส์ใหญ่สภาพสวยฟังให้ดีครับเตรียม capture นะครับแล้วเป็นไซส์ใหญ่สภาพสวยผมรับซื้อนะครับ1เหรียญ5ล้านบาท1เหรียญฟังไม่ผิดแน่นอนครับ5ล้านบาทเหรียญเดียวแลกบ้านได้1หลัง เหรียญเดียวแลกบ้านได้1หลังครับแลกเงินสดได้5ล้านนี่คือเหรียญจีนครับดูนะครับด้านหน้าก็จะเป็นรูปผู้ชายใส่หมวกนะครับเรามาดูด้านหลังกันครับเรามาดูด้านหลังกันด้านหลังจะเป็นแบบนี้ครับดูนะครับด้านบนจะมีตัวอักษรภาษาจีน6ตัว ตรงกลางจะมีตัวอักษรภาษาจีน3ตัวครับด้านล่างจะมีดาว3ดวงดูให้ดีนะครับดูตามจุดนะด้านหน้าครับเป็นรูปผู้ชายใส่หมวกด้าน2นะครับมีตัวอักษรจีนด้านบน6ตัวตรงกลาง3ตัวแล้วก็มีดาวตรงข้างล่าง3ดวงดูตามรูปครับดูตามรูปใครมีแบบนี้ สภาพสวยเอามาแลกครับเอามาแลกบ้านกับผมเอามาแลกบ้านกับผมผมยินดีซื้อบ้านให้ท่านในราคาหลังหนึ่ง5 ล้านหลังหนึ่ง5 ล้านบาทครับเหรียญแลกบ้านมีอยู่จริงใครมีแบบนี้ผมรับซื้อครับ capture ครับ capture แล้วกดหัวใจรัวๆมาครับ capture แล้วกดเลขอะไรดี capture แล้วกดเลข10แล้วกดหัวใจรัวๆมาครับ ผมจะได้รู้ไงว่าท่าน capture แล้วนี่คือด้านหน้าครับแบบนี้อันละ5 ล้านแบบนี้อันละ5 ล้านครับฟังให้ดีครับนี่คือด้านหน้าครับนี่คือด้านหลังครับ capture ครับ capture ครับมาครับมาครับ ใครมีพวกนี้เอามาแลก เอามาขายมาเอาบ้านไปอยู่ครับเอาเหรียญมาให้ผมครับดูนะครับขอบพระคุณพี่มิตรนะครับพี่ชายที่น่ารักนะครับดูนะครับนี่คือด้านหน้านี่คือด้านหน้าและด้านหลังครับพิมพ์ไว้ save ไว้ดู save ไว้ดูครับนี่คือด้านหน้าครับแบบนี้หาโคตรยากเหรียญเดียวเปลี่ยนชีวิต เหรียญเดียวแลกบ้านให้เลยครับแลกบ้านได้เลยใครที่รู้แล้วครับหรือว่า capture แล้วพิมพ์เลข10มาครับพิมพ์เลข10มาผมจะได้รู้แล้วว่าทุกท่านพร้อมเดินทางต่อแล้วครับ พร้อมเดินทางต่อแล้วครับมาครับนี่ฮะแบบนี้อันละ5 ล้านเหรียญเดียวเนี่ยเปลี่ยนชีวิตได้เลยนะครับเหรียญเดียวอ่ะสามารถเปลี่ยนชีวิตได้เลยบอกเพื่อนๆพี่ๆตรงนี้เลยครับเหรียญเดียวเปลี่ยนชีวิตได้เลยครับใครที่รู้แล้วครับมาครับเป็นไงครับเพื่อนๆกับเหรียญจีนที่ผมนำมาให้เพื่อนๆดูอย่าลืมนะครับใครที่มีเหรียญต่างประเทศแบบที่ผมเอามาดูที่บ้านขายไม่ได้5 ล้านก็ไม่เป็นไรครับขายได้ 2,000 5,000 10,000 20,000 50,000 มารับเงินสดกลับบ้านไปเถอะครับเหรียญพวกนี้วางอยู่ที่บ้านท่านท่านก็ไม่รู้คุณค่าผมเพียงแค่มาแนะนำให้ท่านได้รู้ว่าเฮ้ยมันมีไอเหรียญแบบนี้มันอยู่ในโลกใบนี้ด้วยนะพี่จ๋าพี่ๆทั้ง400กว่าท่านครับขอคนละไลค์ได้ไหมขอคนละไลค์ให้น้องได้ไหมครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่านะครับเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขาย add ไลน์ ID ได้ตามหน้าจอแล้วลองส่งรูปของเพื่อนเนี่ยมาประเมินราคาหากของของท่านมีราคาผมจะรีบตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดของเพื่อนๆยังไม่มีราคากราบขออภัยมาณที่นี้นะครับขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวนะไลน์ที่เพื่อนๆส่งมาเนี่ยตอนนี้มันเยอะมากๆผมตอบไม่ทันจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่านะครับเหรียญเก่านะครับเครื่องเงินนะครับเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วจะขายสามารถเดินทางมาหาผมได้ถึงที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านตามแผนที่ตามหน้าจอสามารถมารับเงินสดกลับบ้านไปได้เลยครับวันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยขอลาเพื่อนๆทั้ง700ท่านไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับอย่าลืมนะเหรียญจีนมีค่ามากกว่าที่ท่านคิดนะครับไปแล้วครับ
สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเคัรื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง
ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะคร บ
add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303 นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีญาติร้านเปิดทุกวันนะครับ